ต้นฉบับคลิปจากบรันซ์บราเธอร์ให้เสียงพากย์ไทยโดย คุณอโดครับผม
ฉันรู้พวกแกอยู่แถวนี้ออกมาดีๆเถอะนะถ้าใครออกมาเป็นคนแรกเดี๋ยวยกกล้วยน้ำว้าให้หนึ่งหวีเลยเอา
กล้วยน้ำว้าพูดจริงอะ
หยุดเลยไอ้ลิงเหี้ยมานี่
อุ้ยโทษทีกูเผลอตัวไปนิด
ได้ยินเรื่องกล้วยไปไม่ได้เลยนะมึงเนี่ย
ก็ของมันอร่อยเนี่ย
เป็นอะไรไปไม่กล้าออกมาหรือยังไงนี่เราว่า King of the Monster เปลี่ยนเป็น King of the กิ้งก่าดีกว่ามั้งมึงจะห้าวเกินไปแล้วมันนี่มา
เดี๋ยวก่อนก็สิล่ามันไปกับดัก
เอามาสิว่าไอ้ลูกประยุทธ์ฮะมาแล้วเหรอเออแม่งด่าพ่อกูยังไม่โกรธขนาดนี้มึงตาย เฮ้ยอะไรวะบ้าเอ้ยนี่มันกับดักหัวร้อนง่ายไม่เปลี่ยนเลยนะไอ้แย่ยักษ์กลายพันธุ์อย่างนี้ต้องเข้าพญาไฟ
มาช่วยแล้วก็ติล่า
มา
เฮ้ยอย่า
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 เฮ้ย
อย่า
อ่อนหัดมีความตั้งใจแต่ก็ยังอ่อนหัด
เฮ้ยมันยังไม่จบแล้วเว้ยทางฉันมีสองคนเฮ้ยนั่นมัน
แกมีแค่สองคนเหรอแต่ทางฉันมีเป็นกองทัพคิงคอง monster ยักษ์จากเกาะสกาวไอแลนด์และก็อดซิลล่าสัตว์ยักษ์ดึกดำบรรพ์จากใต้ทะเลลึกพวกแกทั้งสองตัวมีความผิดโทษฐานเดินทางข้ามมิติโดยไม่ได้รับอนุญาตส่งผลให้มิติของหนังหลายๆเรื่องเกิดความปั่นป่วนจนทำให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วจักรวาลโทษของพวกแกมีมากเกินจะนับได้จงยอมจำนนและมอบตัวซะ
บ้าเอ้ยนี่พวกแกเป็นใครกันแน่
มีรายงานครับท่านว่าไงพิเชษข้าวเที่ยงท่านอยากได้อะไรดีครับนี่มันใช่เวลาไหมพิเชษเอากะเพราหมูกรอบขอน้ำเยอะๆเลยอย่าใส่ถั่วฝักยาวได้ครับท่านห้ามใส่ข้าวโพดอ่อนด้วยเอาล่ะถึงเรื่องของพวกแกแล้ว
ไปแดกข้าวก่อนไหม
ไม่ต้องกูยังไม่หิวโทษของพวกแกคือการทำให้จักรวาลหนัง monster ทั้งหลายปั่นป่วนอีกทั้งยังทำลายโครงเรื่องของหนังทำให้จักรวาลไม่เป็นไปตามอย่างที่มันควรจะเป็นทั้งหนังเรื่อง Jurassic World ที่แกฆ่าไดโนเสาร์ทิ้งทั้งหนังเรื่อง Transformer ที่แกถล่มกองทัพหุ่นยนต์จนเละทั้งหนังเรื่อง The Hobbit ที่แกช่วยมังกรโง่นั่นไว้ทั้ง Pacific Rim และหนังรุ่นพี่ของพวกแกทำให้พวกแกถูกโทษประหารทั้งจักรวาลมีอะไรจะสั่งเสียไหมเฮ้อมีใครสอนให้มึงเอาแบทแมนมา roam วะอะไรทำไมก็แบทแมนมัน roam ได้อะพวกมึงมันกากไอ้ต่างหากที่ไม่เข้าใจถึงเรื่องนี้
โดนเขาหลอกไหลป้อมยังมีหน้ามาพูดอีกนะมึง
ใครจะรู้ว่านาคอสมันรอไหลป้อมอย่างน้อยก็ได้ double kill แล้ววะ
ได้ double kill แล้วยังไงสุดท้ายบ้านมึงก็แตกแล้วมึงก็แพ้อยู่ดีละไอ้หน้าโง่เอ้ย
พอทีกูทนไม่ไหวแล้วกูจะลบจักรวาลมึงทิ้งปากแซบนักใช่ไหมพวกมึงอะพวกมึงไม่ได้กลับบ้านไปเล่น ROV นะแม่งกวนตีนนักไอ้แย่กับไอ้ลิงยักษ์กู shutdown จักรวาลแม่งนี่ดึง save หนังจักรวาลแม่งออกเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มึงทำอะไรจักรวาลกูเนี่ยอ๋อนี่นะเหรอนี่ก็คือตู้เซิร์ฟเวอร์ของจักรวาลของพวกแกยังไงล่ะฉันดึง save เซิร์ฟเวอร์ของพวกแกออกมาแล้วทำให้จักรวาลของพวกแกทั้งหมดหยุดทำงานแล้วหลังจากดึง save จักรวาลออกแล้วก็
เนี่ยนี่แกจะทำอะไรนะ
แมวหน้าคิงคองแกเป็นสัตว์ฉลาดนี่แค่เห็นก็น่าจะรู้แล้วยิงได้ ไม่จริง ไม่จริงนะ
เฮ้ยอะปิว
ไม่จริงนะบ้านของพวกเราจักรวาลที่พวกเราเกิดมา นี่พวกแกแปลกใจเหรอ ฉันก็บอกไปชัดแล้วนี่ว่าโทษของพวกแกคือประหารทั้งจักรวาล
นั่นไอชาติชั่วแกฆ่าคนทั้งจักรวาล
ไม่เอาหน้าก็อดซิลล่าไม่ต้องเศร้าไปหรอกเพราะเดี๋ยวแกก็จะได้ตามจักรวาลของแกไปแล้ว
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป